เอาละครับก็สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Homnakae กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาตีปืนนะครับ ตีปืนบวก5นะครับ คลิปที่ผมที่แล้วตีไปก็งบ 20,000 ครับ อันนี้ก็งบ จากตอนแรกผมมีอยู่6ล้านนะไอ้เหลือมีอยู่7ล้านนะครับ ตอนนี้เหลือ ตีไปกลมๆ3ล้านนะ เสียไปเยอะนะครับ20ทีอะ นั่นพอเหลือเว้ย เดี๋ยวบอกพี่ก่อนว่า ผมลงคลิปแล้วพี่ ผม กำลัง ตี20ชุด พี่ เอาละครับผมก็เตรียมของมากันครบเป็นที่เรียบร้อยครับเงินแดงกล่องเหล็กอันนี้ก็ทำเองนะครับ ก็น้ำยาลดระดับการแตกนะครับซื้อเอง 80,000 นะครับซื้อมา20 บูไดมอนด์ไฟฟ้า20นะครับ รูบี้20ปฏิอาวุธนะครับ บริเทพนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาล่ำกันเลยนะครับทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ บวก4ก็ดีนะครับนี่มันสามารถอย่างนี้ได้ โอเคครับ20แบบยาวๆนะครับ นี่นะครับบวก5อ๋อมันขัดดวงมันขัดดวง เหล็กก็ทำเองนะครับ ทีแรกก็ไม่ติดหรอกครับ ผมเองก็รู้ดี มามันก็ลุ้นดีนะครับ โอ้โหมันติดยากจังวะ จะครบ30ทีไหมเนาะวันนี้ ทีที่3นะครับ เราเปิดเลยนะครับ เราไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว ขอแบบนี้ติ้งติดติดติ้งอย่างเงี้ย โอ้โหติดยากจังวะทุกคน เหลือโห จะติดไหมเนาะ กู เขาบอกเหลือ ติดเถอะ โอ้โห เขาบอกเหลือ จะโดนไป10แล้วเนี่ย ขอเถอะขอติด ติดเถอะ โอ้โห10ทีแล้วทุกคน แม่ง อะไรวะ เริ่มเฟลแล้ว อีก10ทีนะครับ มันเฟลอ่ะ กูขาดอะไรอีกเนี่ย เปิดแล้วครับ ขอเหอะ10ทีเนี่ย ขอเถิดขอเถิด บวก5บวก5โอ้โห แม่งโดน11ทีแล้วโดน21แล้วเนี่ย รวมทั้งหมดอะ โอกาสสำเร็จ 5% ครับ ถ้าเขากดผมก็จะกดนะครับ เขาไม่ตีต่อวะ โอ้ มันตอนดึกแล้วนะเนี่ย เหลืออีก7ทีนะครับ ถ้าเกิดติดผมจะวิ่งรอบเมือง ถ้าเกิดติดผมจะวิ่งรอบเมือง แม่งโดนหลายเอ็มเลยเฮียไม่ติดเลยนะเนี่ย เกิดติดผมจะวิ่งรอบเมือง โอ้ เหี้ยอะไรของมึงวะโต๊ะ เหลือ5ทีแล้วทุกคน ขอ ติดให้กูเถอะ5ทีอ่ะ โอ้ เหลืออะไรวะ แม่ง อีก4ครับ วันนี้แลกกับรถเลยเนี่ย โอ้ เขาบอกกูเหลือ 3มาดิ กด โอ้โห แล้วเราจะรอตีพร้อมเขานะครับ
พี่ชายครับพี่ชาย
ครับ ครับว่าไงครับ
พี่ชายครับมีเหล็กสัก100แท่งไหมครับพี่ขอซื้อต่อหน่อยดิผมขอซื้อต่อหน่อย
เราบริจาคนะครับ ให้อะไรครับ
ขอบคุณครับ
จะตีอะไรครับ
ปืนนะพี่
ปืนบวกไหนครับ
ปืนเขียวครับพี่
อ๋อผมโดนบวก5อันนี้ โดนบวก5จะ 7M ละ
โอ้
อีกสองทีนะครับอีกสองที
ปืนเขียวพี่ตีไปกี่ทีอันนี้พี่ตีอะไรอ่ะ
โอ้ยยังไม่ติดอีกแล้ว
ปืนห้าเหรอพี่
ใช่ใช่พี่อุตส่าห์ขายแท็กเลยเนี่ยเพื่อตีปืนอะแม่งไม่ติดอะ
โอ้โห มันหัวเป็ดปั๊บ
เฟลอะ อ่ะทีท้ายนะทุกคน แม่ง
พี่แจ็คไปด้วยนะ
เออ
ปืนเขียวพี่ไปกี่ทีอ่ะ
เหี้ย ปืนเขียว10เป็นไอหลักหน่วยมั้งครับ
อืม
เหี้ยเอ้ย อุตส่าห์เสียตังค์สัส โอ้โหดูดิเนี่ยมีแต่ไล่ออก ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไปละเหี้ยโต๊ะแม่งไม่ดีเลยสัส